มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอจุฬาแนะประชาชนควรใส่แมสก์ 2ชั้น จากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด -19 ระลอกใหม่ในประเทศไทย โดยเคสคลัสเตอร์สถานบันเทิง ได้มีการแพร่กระจายในหลายจังหวัดในขณะนี้นะคะ ทำให้มีผู้ติดจำนวนมากไปทั่วทุกวงการ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าโควิด -19 ที่แพร่กระจายคลัสเตอร์สถานบันเทิง เป็นโควิด -19 สายพันธุ์อังกฤษ ซึ่งรุนแรงกว่าโควิด -19 กว่าปกติถึง 1.7 เท่าค่ะ ทางด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว แนะแนวทางประชาชนป้องกันการแพร่กระจายของโควิด -19 โดยมีการระบุว่าหากเราช่วยกันอย่างพร้อมเพรียง น่าจะยับยั้งการระบาดได้ครับ เท่าที่ประเมินดูช่วงสัปดาห์หน้าก็คือช่วงเวลาสำคัญมาก งดเดินทางโดยไม่จำเป็น งดตลอนท่องเที่ยว เลี่ยงการจัดและไม่ควรไปร่วมกิจกรรมพบปะสังสรรค์ และงานวัดงานประเพณี หากไม่จำเป็นจริงๆ เลี่ยงการกินดื่มที่ร้าน ซื้อกลับจะปลอดภัยกว่า ร้านอาหารและก็เครื่องดื่มขอให้ช่วยกันขายแบบแพ็คซื้อกลับ หรือ Delivery คนทำงานพบปะคนอื่นจำนวนมากขอให้ใส่หน้ากาก2ชั้น ชั้นในเป็นหน้ากากอนามัย ชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้า เพราะจะช่วยกดให้หน้ากากฟิตกับใบหน้าได้มากขึ้น การเตรียมตัวนะคะ เตรียมสถานที่แยกกักตัวจากสมาชิกในครอบครัว เตรียมข้าวของเครื่องใช้และเสบียงที่จำเป็นไว้ในบ้าน จะเป็นประโยชน์เวลาที่เราเกิดสัมผัสความเสี่ยง หรือต้องเฝ้าดูอาการติดโควิด -19 การวางแผนจัดการเรื่องของการทำงานควรจะแบ่งทีมทำงานมีสำรอง เพื่อผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน เน้นเรื่องของมาตรการควบคุมป้องกันของกระทรวงสาธารณสุข และสบคอย่างเคร่งครัด คัดกรองก่อนเข้างานทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือว่าบุคลากรที่ปฏิบัติงาน หากเป็นไปได้ควรจะปรับโหมดให้เป็นการทำงานที่บ้านให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หากเรามีประวัติเสี่ยงใดๆ ขอความกรุณาบอกกล่าวรายละเอียดให้ครบถ้วน เพราะเราจะช่วยคนได้อีกมาก แต่หากบอกไม่หมดหรือไม่บอก จะเกิดผลกระทบมากมายมหาศาลครับ ร่วมแรงร่วมใจ จะช่วยชาติได้ครับ เอาใจช่วยทุกคน อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนติดตามมาตรการป้องกัน สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและงดเดินทางไปในสถานที่เสี่ยงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ